อ่ะสวัสดีครับน้องๆทุกคนครับวันนี้มาพบกับการรีวิวตัวละครใน map ของ Anime Defender ครับวันนี้ที่จะมารีวิวตัวละครตัวนี้กันครับตัวละครราชามดครับราชามดเบรุครับ มาเรามาดู stat ของเบรุกันครับเบรุตัวนี้เป็นเบรุ shiny ครับเลเวลหกสิบเรียบร้อยครับแล้วก็มี stat การโจมตีอยู่ที่ S ครับ cooldown อยู่ที่ A แล้วก็ระยะอยู่ที่ S ครับเบรุตัวนี้ครับเป็น buff ALMIGHTY ครับ buff ที่โหดที่สุดในเกมครับ ถือว่า skill สวยมากเลยนะครับสำหรับเบรุตัวนี้อ่าในส่วนของตัว shiny ครับก็จะมีสิ่งที่พิเศษอย่างหนึ่งก็คือเราสามารถใส่ พวก skin ของอ่าเบรุได้ครับอ่ะเดี๋ยวมีตัวอย่างให้ดูอ่ะอย่างตรงนี้นะครับเรากดที่เสื้อก็จะเป็น skill แบบเต็มชุดเห็นไหมฮะน้องๆ อ่ะสวยเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ถ้ากดอีกแบบหนึ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันอย่างนี้ครับ ก็จะมาแค่แบบเหมือนออร่าของเบรุครับ อ่า โอเคไปครับน้องๆครับไปชมกัน สำหรับการรีวิวตัวละครตัวนี้ครับว่าจะเก่งแค่ไหนและน่าเล่นขนาดไหนไปดูกันครับ อ่ะมาครับน้องๆครับตอนนี้พี่ได้ทำการฟาร์มเงินเสร็จแล้วครับเรามาเริ่มรีวิวเจ้าเบรุ ราชามดของเรากันครับเบรุครับวางขั้นแรกใช้เงินแค่ หนึ่งพัน ครับ อ่ามาลองดูกันเลย วางขั้นแรกครับ หนึ่งพัน ครับ damage นะครับอยู่ที่ สี่พันสามร้อยสามสิบสอง ครับ cooldown ที่ ห้าจุดสี่ วงการโจมตีมีระยะอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดแปด ครับการโจมตีเป็นแบบ Circle เอ โอ อี อ่ามาดูการโจมตีครับเป็นเหมือนการที่ เบรุใช้กรงเล็บครับฟันเข้าไปนะครับ โอเค สวยนะถือว่า skill สวยนะครับอ่ามาดูใกล้ๆ อ่ะมาเรามาอัพขั้นที่สองครับ ขั้นที่สองครับ damage จะเพิ่มขึ้นเป็น เก้าพันแปดสิบห้า ครับระยะ cooldown เป็น ห้าจุดสี่ ครับเวลานะแล้วก็ระยะของวงโจมตีเป็น ยี่สิบสี่จุดสอง ครับการโจมตียังเป็นแบบ Circle เอ โอ อี อยู่ครับผมวงใหญ่ขึ้นมานิดนึง อ่า เหมือนเอากรงเล็บอะครับกรงเล็บตะครุบฟันแบบ อ่าโอเคครับ อ่ะคราวนี้นะครับมามาอัพขั้นที่สามครับอัพขั้นที่สามนี้ก็คือจะมีท่าการโจมตีใหม่ครับเรียกว่าท่า Acid Rain เป็นเหมือนอะไรสักอย่างนะอ่ะเรามาดูกัน โอเค อัพขั้นที่สามครับ damage จะเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสิบแปด ครับระยะ cooldown เพิ่มขึ้นเป็น หกจุดสอง ครับ อ่าวงการโจมตีครับเป็น ยี่สิบสี่จุดแปด ครับถ้าการโจมตีนี้ครับเป็นเหมือนเขาเรียกยังไงนะ อ่า เหมือนปล่อยพิษอะครับ อ่า เหมือนปล่อยพิษนะอ่ะเดี๋ยวเราวางตัวหนึ่งไว้กันไว้หน่อยแล้วกันข้างหลังนะ นะครับกันหลุดกันหลุด อืมเป็นเหมือนการปล่อยพิษครับน้องๆเนี่ยฮะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆนะ อ่า เป็นเหมือนเบรุ บินไปปล่อยพิษ อ่า น้องๆเห็นไหม อ่า มาดูดูอีกที อือหือโอเคครับ อ่า เห็นกันจะจะแล้วนะ อ่ามา เดี๋ยวเรามาอัพขั้นที่สี่กันครับ อัพขั้นที่สี่ยังไม่มีท่าการโจมตีเพิ่มขึ้นครับ อัพขั้นที่สี่ครับ damage จะเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด ครับ ระยะ cooldown นะครับ เวลา cooldown ครับ เป็น หกจุดสอง ครับ ระยะของการโจมตีครับ เพิ่มขึ้นครับ เป็น ยี่สิบห้าจุดสี่ ครับ โอเคครับ มาคราวนี้เรามาอัพขั้นที่ห้าครับ ขั้นที่ห้าครับ จะมีท่าการโจมตีใหม่ครับ ก็เหมือนเป็นท่าการโจมตีที่เหมือนกับการปล่อยพิษนะ ตามชื่อท่านะครับ ก็เดี๋ยวเรามาอัพขั้นที่ห้ากัน โอเค อัพขั้นที่ห้าครับ วงการโจมตียังเป็นแบบ Circle เอ วี ครับ ค่าที่ห้าก็คือ Paralysis Poison น่าจะเป็นการปล่อยพิษครับ damage เพิ่มขึ้นเป็น สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสี่ ครับ cooldown เป็น สี่จุดหก ครับ วงการโจมตีครับ เพิ่มขึ้นเป็น ยี่สิบห้าจุดสี่ เรามาดู เป็นเหมือนการปล่อยพิษสีแบบสีออกฟ้าฟ้าฟ้ายังไงไม่รู้นะฮะ อ่ะน้องๆเดี๋ยวดูใกล้ๆ พี่ให้ดูนะ อ่า เป็นเหมือนปล่อยพิษครับ อ่ะเรามาดู ดู ดูอย่างนี้ มาดูนะ โอ้โห เหมือนการปล่อยพิษครับ ถูกแล้ว ดู ดูท่าทาง อ่า อ่า ดูฝั่งนี้ครับ อ่า ปล่อยพิษออกมาครับน้องๆ เหมือนพุ่งเข้าหาศัตรูเลยนะ โอ้โห ใช้ได้ครับน้องๆ ถือว่าเป็นท่า skill ที่สวยมากเลย อ่า โอเค อ่า มีการติดพิษด้วยนะครับ อ่ะ มาเรามาอัพขั้นที่หกกันครับ ขั้นที่หกนี้ไม่มีค่าการโจมตีใหม่ครับ อ่า กดอัพขั้นที่หก damage จะเพิ่มขึ้นเป็น สองหมื่นห้าพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด ครับ cooldown ครับ เป็น สี่จุดหก ครับ วงการโจมตีเป็น ยี่สิบหกจุดหก ครับ อ่า ถือว่าใช้ได้นะ ยังเป็นท่าการโจมตีอย่างเดิมอยู่ โอ้ ถือว่าโอเคครับ skill สวย skill สวย อ่ะ มาครับ เรามาอัพขั้นที่เจ็ดครับ อัพขั้นที่เจ็ดนี้จะมีท่าการโจมตีใหม่เรียกว่า Tempest Plus อ่ะ เรามาดูกันครับ อัพขั้นที่เจ็ด อ่า อัพขั้นที่เจ็ดครับ damage จะเพิ่มขึ้นเป็น สี่หมื่นสามพันหกร้อยห้า ครับ cooldown เป็น เจ็ดจุดเจ็ด ครับ วงการโจมตีเป็น สิบแปดจุดหนึ่ง ครับ วงการโจมตีเปลี่ยนรูปแบบจาก Circle เอ โอ อี เป็น Full เอ โอ อี ครับ อ่า เป็นเหมือนราชามดหมุนครับ หมุนแล้วปล่อย skill เราไปดูใกล้ๆที่ว่าราชามดหมุนยังไง โอ้โห เวียนหัวนะอย่างนี้นะ น้องๆนะ เวียนนะ อ่ามาดู อ่าหมุนหมุนหมุน โอ้โห ตาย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  โอ้โห อย่างนี้แย่แย่น้องอ่าเราเราดูไกลๆดีกว่าอ่ามาดูดินี่นี่ราชามดหมุนอย่างนี้ครับ อ่าหมุนแล้วปล่อยพิษครับน้องๆ อ่าดูอีกครั้ง หมุนแล้วปล่อยพิษครับโอ้โห อ่ะมาครับเรามาอัพขั้นที่แปดกันอัพขั้นที่แปดยังไม่มีท่าการโจมตีใหม่ครับ damage เป็น สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับระยะ cooldown ครับเป็น เจ็ดจุดเจ็ด ครับวงการโจมตีเพิ่มขึ้นเป็น สิบเก้าจุดสี่ อ่ายังเป็นการโจมตีวงยังเป็นแบบ Full เอ โอ อี นะครับ อ่ายังปล่อยพิษอยู่ อ่ะมาครับเรามาอัพขั้นที่เก้าครับอัพขั้นที่เก้านี้จะมีท่าการโจมตีใหม่เรียกว่า Immense Speed Slam อ่ะมาเรามาดู อัพขั้นที่เก้า โอ้อัพขั้นที่เก้ายังเป็นยังเป็นท่าเหมือนเดิมไหมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าท่าการโจมตีจะเป็นยังไง ท่าการโจมตีเป็นเหมือนการสแลมลงพื้นครับการสแลมลงพื้นนะ เนี่ยน้องๆเห็นไหม วงการโจมตีเป็นแบบ Full เอ โอ อี อ่าสแลมลงพื้นเหมือนกระทุ้งแล้วทำให้แบบศัตรูแบบ อ่ะดูใหม่อีกครั้งครับ โอ้โห อันนี้ damage จะเป็น หกหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง ครับ cooldown เป็น เก้าจุดสอง ครับวงการโจมตีเป็น ยี่สิบเอ็ดจุดแปด มาครับเรามาอัพขั้นที่สิบ อัพขั้นที่สิบครับวงการโจมตีครับจะเพิ่มขึ้นเป็น ยี่สิบเอ็ดจุดแปด ครับ เวลา cooldown เป็น แปดจุดห้า แล้วก็ damage จะเพิ่มขึ้นเป็น หกหมื่นเก้าพันสี่สิบสอง ครับวง circle ที่เป็นวง Full เอ โอ อี แบบใหญ่เลยครับ ถ้าการโจมตียังเป็นเป็นเหมือนกระโดดขึ้นแล้วก็แล้วก็ กระแทกลงพื้นแบบแบบรุนแรงนะครับอ่า เป็นติดพิษนะตัวนี้นะเป็น debuff เลยนะน้องๆเหมือนติดพิษไปด้วยช่วยให้ตัวอื่นตีได้ตีแบบตีแรงขึ้น อู้สวยสวย skill ถือว่าสวยนะอ่ะเรามามองเรามาดูแบบฝั่งนี้ โอ้โหใช้ได้ครับน้องๆถือว่าสวยเลย อ่ะมาน้องๆเดี๋ยวเรามาอัพขั้นที่สิบเอ็ดครับอัพขั้นที่สิบเอ็ดนี้จะมีท่าการโจมตีใหม่เรียกว่าท่า Acid Storm อ่าอ่ะเรามาดูกันครับว่าจะเป็นท่ายังไง เป็นเหมือนปล่อยพิษแล้วก็พุ่งเข้าใส่ครับโอ้โหน้องๆอ่าอ่าดูกันชัดๆดูกันชัดๆเป็นเหมือนการปล่อยพิษครับ ปล่อยพิษครับปล่อยพิษลงมาแล้วก็พุ่งเข้าใส่อ่าน้องๆเห็นไหม อ่าดูอีกครั้งนะ เป็นเหมือนการปล่อยพิษแล้วก็พุ่งเข้าใส่ โอ้ อ่า damage จะเป็น เจ็ดหมื่นแปดพันสองร้อยหกสิบสี่ ครับ เวลา cooldown เป็น เก้าจุดหก ครับ วงการโจมตีเป็น ยี่สิบหกจุดหก เลย อืม สวยเลย สวยเลย อ่ะ มาครับ เรามาอัพขั้นที่ สิบสอง ครับ อัพขั้นที่ สิบสอง นี้เป็นขั้นสุดท้ายครับ damage สูงสุดของตัวมดนะครับ เวลตันอยู่ที่ แปดหมื่นสามพันแปดร้อยห้าสิบแปด ครับ ระยะ cooldown เป็น เก้าจุดสอง แล้วก็วงการโจมตีมีระยะที่ สามสิบจุดสอง ครับ การโจมตีเปลี่ยนรูปแบบครับ วงการโจมตีเป็นแบบ Circle เอ โอ อี วงใหญ่ อู้สวยเลยฮะ โอ้โห ก็ถือว่าใช้ได้ครับน้องๆตัวนี้ถือว่าใช้ได้ อ่า เหมือนเอามาเล่นคู่กับ กับ กับใครก็ได้ครับ ซุงจินวูครับ หรือตัวไหนก็ได้ฮะเนี่ย อ่าสำหรับตัวนี้ครับน้องๆคิดเห็นกันอย่างไงครับสำหรับตัวละครตัวราชามดเบรุตัวนี้สำหรับพี่เองถือว่าเป็นตัว sup แล้วก็เป็นตัว damage ในการเริ่มต้นที่ดีมากนะครับ ค่าวางแค่ หนึ่งพัน เองนะครับ แล้วก็ damage ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว น้องๆคนไหนคิดเห็นอย่างไรติชมอย่างไร คอมเมนต์มาได้นะครับ ใต้คลิปได้เลย ทั้งนี้ทั้งนั้นก็พบกันในคลิปหน้าครับน้องๆขอขอบคุณน้องๆที่รับชม จนกว่าจะพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอขอบคุณน้องๆมากเลยครับ สวัสดีครับ